นี่นี่พวกเธอรู้หรือเปล่าว่าประเทศไทยน่ะมีหิมะตกแล้วนะ โฮโฮโฮ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ KanaKiss ทุกคนรู้หรือเปล่าคะว่าในตอนนี้นะคะ เราเนี่ยสามารถเล่นหิมะง่ายๆด้วยตนเองได้แล้วฮ่า โดยที่ไม่ต้องไปเล่นไกลถึงต่างประเทศเลย เพียงเรามี ปิง ทำไมไม่มา ปิง ไม่ใช่ ปิง เฮ้ย ใช่แล้ว อันนี้แหละค่ะ และสิ่งสิ่งนี้ก็คือ snow spray หรือว่าภาษาบ้านๆนะคะ เรียกว่าสเปรย์หิมะนั่นเอง คืออันนี้นะคะคะน้าซื้อมากระป๋องละ ยี่สิบห้า บาทค่ะ คือคะน้าก็ถามแม่ค้านะคะ ว่ามันแตกต่างกันยังไง เพราะว่าเห็นว่ามันมีฝาหลายสีค่ะ แม่ค้าก็บอกว่าแม่ค้าก็ไม่รู้เหมือนกัน อ้าว แล้วอย่างนี้คะน้าจะรู้ไหมเนี่ย เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเนี่ยมาดูกันดีกว่า นี่เลยค่ะสเปรย์หิมะทั้งสี่กระป๋องนะคะ คือลักษณะของเจ้ากระป๋องเนี่ยมันก็เหมือนกันทุกอย่างเลยนะคะ ยกเว้นแต่สีฝาค่ะ ที่มันสีไม่เหมือนกันนะ ด้านหลังเขาก็จะเขียนไว้ว่าสเปรย์สีเกล็ดหิมะใช้ในงานเทศกาลนะคะคำแนะนำในการเล่นนะคะ ไม่ควรฉีดเข้าบริเวณใบหน้าหรือนำเข้าปาก มาดูอันแรกก่อนนะคะ เป็นฝาสีขาวค่ะ นี่นะคะเขาก็จะมีจุกปิดมาให้อย่างดีเลย เราก็แกะตรงจุกนี้ออกก่อนค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าสีอะไร เออ เป็นสเปรย์สีขาวจริงๆด้วย คือถ้าปล่อยทิ้งไว้นะคะ เจ้าฟองของสเปรย์ที่ฉีดออกมาเนี่ยมันก็จะแห้งหายไปเองค่ะ ต่อมามาดูสีฟ้ากัน หุย สีฟ้านี่มันเป็นสีฟ้าค่ะทุกคน เฮ้ย สีม่วงอันนี้มันเป็นสีขาวค่ะ สีฟ้าก็เป็นสีฟ้าแต่อันนี้ไม่ใช่เป็นสีม่วงค่ะ เป็นสีขาวซะงั้น ว้าว อันนี้เป็นสีชมพูค่ะ โอ้โหแบบสวยอะ ดูจีมีความฟรุ้งฟริ้งมากเลยนะคะ เป็นเนื้อสีชมพู เอาละค่ะ เมื่อแนะนำเจ้าสีของหิมะไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยมาทดลองทำหิมะกันเลย เริ่มที่กระป๋องม่วง เหมือนหิมะจริงเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลองสีชมพูบ้าง ต่อไปสีฟ้า สีสุดท้าย ค่ะสีขาวนะคะ ก็เป็นหิมะสีขาวนั่นเอง <laughs> เออแย่ เต็มหัวแล้ว ไม่ควรฉีดเข้าบริเวณใบหน้าหรือนำเข้าปาก โอ้โห หิมะเต็มหัวเลย เป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับการรีวิวสเปรย์หิมะของคะน้า โอ้โห คืออยากจะบอกว่ามันก็สนุกอยู่หรอกนะคะ แต่ว่ามันก็เละๆไปหน่อยค่ะ ถ้าน้องๆคนไหนเนี่ยจะเล่นนะคะ ก็ห้ามฉีดใส่หน้าแล้วก็ห้ามนำเข้าปากเด็ดขาดนะคะ เพราะว่ามันก็จะอันตรายค่ะ และน้องๆคนไหนนะคะ ที่เคยซื้อเจ้าสเปรย์หิมะแบบนี้มาเล่นนะคะ ก็มาเล่าประสบการณ์ให้ฟังหน่อยค่ะ ว่าเล่นเป็นยังไงบ้างสนุกหรือเปล่า และก็ซื้อมาในราคากระปุกละเท่าไหร่คะน้าซื้อมา ยี่สิบห้า บาท ก็ไม่รู้ว่าคนอื่นเนี่ยซื้อมาเท่าไหร่นะคะ อย่าลืมเม้นบอกกันนะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะคะน้าคงจะต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้คะน้าด้วยนะคะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ